โอเคครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงวอรอบสุดท้ายนะผมวันมอเจอกับ Baby What's Up นะครับผม ก็วันมอก็เริ่มต้นด้วยการชนะนะผมอะไรมูด็อกนะผมแล้วก็ เข้ามาเจอกับด็อกเบนนะผมแล้วก็ชนะด็อกเบนมานะผมวันมอเจอกับ Y2K นะผมแล้วก็ชนะ Y2K นะผมมาเจอกับ Baby นะผมส่วน Baby นะผมเจอกับดากอนนะผมแล้วก็ Baby เจอกับบูฮาร์ดนะครับผมแล้วก็ Baby มาเจอกับวันมอนะผมเดี๋ยวเราเข้า วอลไปเลยครับผม ปึ๊บครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่ในวอลนะผม One More Time นะผมเจอกับ Baby Line Up ก็มีประมาณนี้นะครับผม เอาละครับผมตอนนี้วอลก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผม One More Time จะชนะ ไปได้หรือเปล่านะครับผมเจอกับ Baby ตอนนี้ โหยิงไม่โดนใครเลยตอนนี้ฝั่ง Baby ตายไปแล้ว3ตัวครับผมตอนนี้ ยังไง โหวันมอบุกยับหรือเปล่าเปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่านะฮะ จะโดนเบบี้สวนข้างหลังหรือเปล่าอะไรอ่ะไม่ใช่นะครับผม ราชาโจรสลงโจรสลัดแล้วก็เจ็บเหลาเสาแล้วก็วิ่งวิ่งไงยิงโอ้โหแล้วยิงอะไร เอายกไปแล้วครับผมแล้วก็วิ่งยาวมาตรงกลางแล้วยิงไป1ที2ที3ทีโอ้โหโดน W สกัดโอ้โหแล้วโดนยก ยิงได้2ทีนะเมื่อกี้ จะยังไงต่อตอนนี้ เบบี้บุกขึ้นหรือเปล่าตอนนี้แพทริกเข้ามาแล้วโดนเว็บขับยกโหหายไปเกือบตายครับผมแล้วเว็บขับยกซ้ำ คือกะเอาตายแบบเอาตายจริงๆอ่ะ แล้วเวลบ็อกซิ่งยิงเคลียร์ เย็ดด่ากันแทบตายสุดท้ายวอด้วยกัน พวกผลประโยชน์อะไรวะนั่น <laughs> เฮ้ยทำไมเขาแชทมันนงมันตึงจังวะเอาแล้วเบบี้เข้ามายิงครับผมตอนนี้ยังไง แพทริกเข้ามาแบบช่วยเพื่อนนะแต่ไม่ลงไม่รอด แล้วทาวิทวิ่งยาวมาตรงกลางตอนนี้ยิงเคลียร์ไป1ทีแล้วก็ W โอ้โหถ้าเป็นผมผมไม่ W นะเมื่อกี้ผมวิ่งยาวเลยนะ น่าจะได้ยิง1ที2ทีอยู่ แล้วทาวิทตอนนี้ยิงเข้าไป1ที2ที แล้วโดนผลัก3ทียังเข้าอยู่โอ้โหแล้วโดน W ตาย เอาละฮะตอนนี้เอา ใจแอนวิ่ง W ใส่ โหแล้วเวลบ็อกซิ่งยิงเคลียร์อย่างสวย ซาโลจูโร่ หยิบโอ้โหหยิบแล้วยก สวยจัดตอนนี้แต่โอ้โหโอเวอร์ช็อตไม่ตายว่ะแสดงว่ากันสเปรย์เยอะมากเลยนะครับ โอเวอร์ช็อตยิงเคลียร์โอ้โหแล้วโดนยิงคืนสวยสวย แล้วนูเนสโอ้โหกำลังจะพากเลยเมื่อกี้ตายไปก่อนแล้วลูกปลาเข้ามาป่วนบอ แล้วมีวัตซับดูแลบ่ออยู่ตอนนี้ จังหวะนี้คือแบบดึงกันไปดึงกันมาแต่ว่า วันมอไทม์ก็โดนยิงลูกแก้วยับอยู่นะครับผม แต่โอเวอร์ช็อตยิงเคลียร์ไปหนึ่งทีแต่ไม่โดนใคร ก็โดนจับ แท็กทีมแทน แล้วตอนนี้แชทมันเดือดอะไรวะนั่นน่ะ OMT สู้ๆ OMT สู้ๆเอาจริงสู้มาไม่ได้ให้เขาสิงชนะ หน่อยปากดีสู้ๆ OMT น่าภูมิใจหรอพวกนี้อะไรวะ เอ้ยแชทมันเดือดจังวะ จังหวะวันมอไทม์ยังไงครับผม โหแล้วเบบี้ตายอย่างเยอะ โดนวันมอยิงเคลียร์นะ เฮ้ยถือว่ารักษาบ่อได้ดีครับผมปกติถ้าเจอกับ อะไรอย่างเงี้ย เบบี้เขาจะมาคลองบ่อนะ โอเคเว้ย W ใส่ตอนนี้โอ้โหแล้วตายไปหนึ่งตัว ถือว่าทั้งสองทีมของน่าจะสูสีกันนะฮะ ต้องใช้แผนแล้วตอนนี้ต้องงัดแผนไม้ตรงไม้ตายนะครับ แล้วสเตย์วิ่งเข้ามาหยิบโอ้โหกำลังจะหยิบ กันอีเลยเมื่อกี้ ถ้าขโมยโล่กันอีได้เอาไปเล่นมันก็ได้เปรียบเยอะอยู่นะครับเวลากันอีมันจะได้ไม่เข้าไง เวลากันอีเลยวะเวลาอี เราใจแอนยิงเคลียร์ แล้วฝั่งเบบี้ ยังไง จะบุกหรือเปล่า แล้วลูกปลาเข้ามาโดนอะไรนายหมีจับทุบ ตอนนี้นัวนงนัวเนียจัดเบบี้พยายามบุกวันมออยู่นะครับ แล้วเบบี้มีคนเข้ามายิงได้นะผมนูเนสโอ้โหแล้วเหลาแตกเลยครับผม แล้วโอเวอร์ช็อตเข้ามายิงข้างล่างอีกนะโหโคตรสวย แล้ววัตซับจับไปก่อนเดี๋ยวมานาเต็ม แล้ววิ่งมาแล้วมาเหลาหรือเปล่าแบบหลอกล่อราชาโจรสลัดวิ่งตามนะผม เอาไม่ตามแล้วกลับลงกลับลำเฉย เอาแล้ว โอเวอร์ช็อตวิ่งกลับลำมาเหลานะผมตอนนี้แล้ว มีวันมอเห็นนะเห็นนงเห็นนะเอกข้าเห็นเองนะ โอ้โหแล้วยังเหลือคิวกดเฉยนะเมื่อกี้ ถือว่าก็เหลาได้นิดนงนิดนึงอยู่นะ ลูกปลาพยายามเข้ามาป่วนบ่ออยู่นะครับตอนนี้ แล้วเบบี้มีคนหลุดเข้ามาครับผมหนึ่งคน โอ้เหลาไปเรื่อยเลย แล้วโอ้โหแล้วเบบี้มา3ตัวเลยตอนนี้วิ่งล่อไปตัวหนึ่ง วิ่งลงวิ่งล่อนะแล้วช่วยพงเพื่อนตะกงสกัด โอ้โหสวยครับผมจังหวะนี้เหลา2คนโอเวอร์ช็อตโอ้โหเหลาโคตรแรง แล้วมูลาดแต่มันอยู่ใส่ ไปแตกแล้วว่ะข้างล่างนะครับคนดูแล้วก็ ราชาโจรสลัดวิ่งมาตรงกลางนะผมจะหลุดยาวหรือเปล่ายิงเคลียร์ไปหนึ่งทีโอ้โหแล้วแพทริกหลบได้ แล้วมูลาดยิงเคลียร์แต่ไม่โดนใครแล้ววิ่งไต่กำแพงเฉย เอายังไงแล้ววิ่งยิงเคลียร์ไปหนึ่งทีแต่ไม่โดนใครเพราะว่าเพื่อนยกไปก่อน แล้วมูลาดวิ่งยาวมาตรงกลางแล้วอีไปหนึ่งทีสองทีทาวิทก็อีไปหนึ่งทีด้วยโอ้โหแล้วเหลา จังหวะนี้ต้องเหลาช่วยกันแล้ว3ตัวแล้วยังไงแตกหรือเปล่า โอ้โหแล้วเหลาทำไม แล้วเหลาโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้โหโดนไงแล้วเบบี้มากันอย่างตรึม แตกหรือเปล่า ไม่น่าแตกนะตอนนี้ ดูฝั่งวันมอยังไงตอนนี้มีคนเอาเลือดออกมาเติมแล้วนะครับผม เอมิลี่หลุดนะตอนนี้วิ่งขึ้นไปข้างบน แล้วเข้าไปเหลาไปก่อน แล้ววันมอวิ่งตามกันใส่ 4-5 ตัวอะไรอะ แล้ว I am อะไรอะ CR7 ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ6นาทีนิดๆแล้วนะครับ โอ้เติมเลือดลูกแก้วทำไมมันขึ้นยากอยู่นะ แล้วมูลาดหลุดมาได้แล้วผมมูลาดแล้วก็เข้ามาตรงกลางยิงเข้าไป1ทีแต่ไม่แตกว่ะ แล้วสเตย์ดับเบิลยูลำใส่ แล้วฝั่งนี้ใจแอนวิ่งเข้ามาหลุดหรือเปล่า แล้วเคเว่ยเข้าไปยิง1ที2ทีเรียบร้อยลูกแก้วแตกทั้ง3ลูกเลยนะผมฝั่งวันมอไทม์นะ ตอนนี้คือฝั่งเบบี้บอกว่าตอนนี้ได้เปรียบแล้วโหแล้วมีคนเข้าไปยิงนะเมื่อกี้มูลาดอะไรไม่ใช่เอมิลี่เข้ามายิง แล้วใจแอนมีคนเห็นใจแอนหรือเปล่าใจแอนวิ่งเล่นอยู่ตอนนี้หลอกล่อ บาทานะผม แล้วลูกปลาป่วนบ่อจัดโคตรสวย แล้ววันมอพยายามบุกนะครับผม โอ้ยแบบ เบบี้เขาแผนเขาดีจริงก็ให้ลูกปลากับแพทริกอ่ะเขารู้ว่าแบบเข้ามาป่วนบ่อคนเดียวไม่ได้แล้วเอาแบบเอาลูกปลากับแพทริกมาอยู่ด้วยกันอ่ะ แล้วป่วนได้จัดเลยอ่ะเอาจริงนะ ป่วนได้จัดเลย ต้องดูแบบมานาทาวงทาวิทอ่ะว่าเยอะหรือเปล่า แล้ว โหขนาดราชาโจรสลัดมานายังน้อย มูหลาดก็น้อย เวลบ็อกซิ่ง แล้วยังไงมีคนเข้าไปเหลาหรือเปล่าข้างในแต่ว่าโดนทุบ easy boy เข้ามาได้แต่ว่าโดนทุบนะครับผมแล้วทาโร่จูโร่ ขึ้นไปข้างบนนะครับผมแล้วก็ โหแล้วทาวิทมานาเต็มครับผมจังหวะนี้แล้วยิงเคลียร์ไปหนึ่งทีแต่ไม่โดนใครโอ้โหแล้วโดนใจแอนยิงสวนโอ้โห โคตรแม่น วันมอเติมเลือดป้อมคืนแล้วนะผมตอนนี้ หลังจากโดนยิงยับไปนะฮะ แล้วโอเวอร์ช็อตออกมายิงเคลียร์นะผมพยายามจะเข้าไปบุกแต่ว่าโดนทาโร่จูโร่ยกไปนะครับผม แล้วก็เอมิลี่หลุดไปแล้วผมตอนนี้อยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนนะครับผม แล้วราชาโจรสลัดเห็นแต่ว่าเพื่อนยังอยู่เยอะอยู่นะวันมอ มีคนกันบงกันบ้านอยู่นะครับผม ต้อง2-1แล้วผมจังหวะนี้ไม่งั้นไม่วงไม่ไหวแล้วโหยกตัดสินใจยกสวยมากครับผม แล้วจังหวะนี้ยังไง วันมอทาวิทเข้ามาตรงกลางหรือเปล่าแล้วยิงเข้าไปหนึ่งทีแตกครับผมแล้วก็ วกวนลงมาข้างล่างยิงเป็นหนึ่งทีสองทีแล้วก็ หมดแล้วมานาแต่ว่าโดนโอเวอร์ช็อตยิงเคลียร์อย่างสวยๆนะผมงามๆใจแอนโอเวอร์ช็อตตอนนี้โอเวอร์ช็อตเฮ้ยตรงกลางไม่มีใครอยู่แล้วยิงสวนกันไปสวนกันมา แล้วใจแอนหลุดแล้วผมตอนนี้แล้วโอ้โหหลบได้ถ้าโอ้โหหลบได้ แล้วใจแอน W ยังไม่ใช่ W ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นแสบตาชิบหาย แล้วเบบี้มาข้างบนหนึ่งตัว โอ้โหแล้วโดดฉีบไม่โดนแล้วกดชิวใส่แล้วโอ้โหโดนยก แล้วหนูเนสเข้ามาเหลาไปก่อน เหลาไปกงแล้วไปก่อนแล้วเคเว่ยมาข้างบนโอ้โหแล้วใจแอนวิ่งใจแอนมาข้างล่าง แต่ว่ามี นาเดีย ยังไงแล้วใจแอนหลบซ้ายหลบขวามองไม่เห็นตัวเองหรือเปล่าแล้วยิงเข้าไปโอ้โหแล้วยิงเบี้ยว มันโอ้โหยิงบงยิงเบี้ยวเสย ตอนนี้เหลือเวลาไม่ถึง2 นาทีแล้วนะฮะ โหแล้วใจแอนยังอยู่นะยังอยู่เฉยว่ะ แต่โอเวอร์ช็อตมาแล้วผมจังหวะนี้ หาลายหาโอ้โหแล้วเดินเข้าไปยังไงเกือบโดนยกแล้วเมื่อกี้ แล้วเบบี้หลุดข้างบนหนึ่งตัวข้างล่างหนึ่งตัวแล้วยิง โอ้โหหนึ่งทีสองทีแล้วโอ้ย แล้วเหลือโอเวอร์ช็อตตอนนี้โอเวอร์ช็อตยิงเข้าไปหนึ่งทีแล้วโดนตัด เกือบหลุดยาวไหม1 นาทีสุดท้ายนะครับผมมาดูกันว่า เบบี้จะคว้าชงคว้าชัยเหมือนเดิมหรือเปล่า น่าจะคว้าชัยเลยครับ <laughs> หลังจากที่เบบี้ยึดบ่อของวันมอไทม์ไปได้ ก็เล่นง่ายสบายขึ้นเยอะเลยครับผมนี่คือแผนเบบี้นะครับผม ถ้าคุณเล่นกับเบบี้คุณอย่าเสียบ่อนะผมแค่นั้น คุณปิดลูกปลาได้ก็ปิด แพทริกได้ก็ปิดครับผม ไม่งั้นงานทรงงานซวยนะผมมานงมานา แล้วการเล่นถือของก็ ระมัดระวัง <laughs> แล้วเบบี้ถมจังหวะสุดท้ายจะเอาแตกเลยหรือเปล่าแบบโอ้โหเอาแตกเลยป่ะโอ้ช็อตยิงรัวๆเลยตอนนี้ โอ้โหจะเอาแตกเลยหรือเปล่าแบบไม่เอาแล้วอ่ะ ฝั่งวันมอไม่เอาแล้วอ่ะ เอาไงเอาไง เรียบร้อย4วิสุดท้ายแล้ว ไม่แตกครับผม โอ้โหเกือบแตกนะผมเหลือ 40,000 ก็ เบบี้ชนะวันมอไทม์ไปนะผมได้แชมป์ไปในวันที่15 มีนาคมนะครับผม